Ninja. Ninja.
ยังไม่ชิมปุ่มอ่ะพี่
เป็น ตัวอะไร
ยังไม่ชิมปุ่ม
ไอเจี๊ยบถ้าตัวพี่แกนล้มกด AED นะ
อะไร
หมายถึงพี่แมนหรือแกน อ๋อ นาโนกด AED
ไม่รู้ อย่าถามผมผมไม่รู้ ไม่รู้เลยเลยอย่าถามได้ไหม เฮ้ย
ทันทันทันเข้าทันไหม ทัน
ไม่ทันหรอก
ไม่เป็นไรครับเก่งมากเลย ถ้างั้นก็ไม่ต้อง เราก็คงไง คาปิบาร่า คุณฟิล์มไอมีคาปิบาร่าสามตัว
กับชื่ออะไรบ้าง
นั่นสิไอยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
เนี่ยกับ
ตรงบ้านมันเซนซิตี้อ่ะขวามือ
เนี่ย ซิลิซิตี้ซิลิซิตี้ ยิงรถก่อนเลย
ขวามือตรง ขวามือตรงรถใกล้บ้านมัน
คนไม่ยุ่งยุ่งแต่รถ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ป้ายิงรถอยู่หนูไม่สนคนแล้วตอนเนี้ยหนูไม่สนคนแล้ว รถพังรถพังรถพัง หน้าหนูหน้าหนู
เก็บมินิคุณครู
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ต้องคุ้นไม่ต้องคุ้นพี่ไม่ต้องคุ้น
สะพานเต็มเลยตรงสะพานเต็มเลย
พี่อย่าเพิ่งคุ้นตอนนี้ ไม่ อุ้ยพี่ขีบพี่ขีบแต่ว่าหนูเหมือนไก่นะ สวัสดี คนไม่ยุ่งยุ่งแต่รถ ไหนวะมีรถบอก ตรงนี้สอง อันนั้นจุดเกิด ขวานะ
โอ้
ตรงหนูอะ
ร้อยวันนี้ กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว กูไม่ได้เล่นอีกแล้วดูทรง
ผมจะตายกูจะตาย
มันยิงหนูแล้ววะ แคมป์อะไรวะ
ทำไมชุบไม่ขึ้นกีฟชุบไม่ขึ้นขอโทษ
ไม่เอา อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวขอเอาอันนี้นะแป๊บนึง ขอเอาล็อกขา
ฮัลโหลมีใครได้ยินเปล่า
โอ้ยยิง
ให้แบงค์ไปช่วยไหนอ่ะ
ได้
มันยิงรถอะอยู่บนเขาอะ ขับรถมาแล้วรถพัง บนเขาเต็มเลยบนเขาเต็มเลย
อ๋อเขาขับไปแล้ว น้องไม่ไหวแล้ว
ขับรถเข้าบ้านได้แล้วนะคันนึงอ๋ออยู่ตรงรถใช่ไหม
ใช่อยู่ตรงรถเลยตรงรถเลยบนเขาตรงรถอ่ะ
โอเคกำลังขับไปฮะ กำลังขับรถอีแต๊กแต๊กไป มาแล้วตู้
มันมีตัวเกิดตรงเขาหน้าบ้านเรานะ มีตัวอยู่เนี่ยสองตัว
พี่รถจะพังนะ รถพัง
ขับขับขับ
ขับอยู่ขับอยู่พี่ขับอยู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 ่ รถพังรถพังพี่รถพัง มันตกอ่ะ
เห็นไหมจุดเกิดมันหลังเดือนแล้วนะ
ใช่ใช่จุดเกิดมันอยู่เนี่ยจุดเกิดมันเลยเนี่ยตรงรถเราพังเนี่ยจุดเกิดมันเลย ยิงนิ่งปานเต้าหู้เย็ด ทำไมเสียงเกมหนูบักอะ พี่มิวยิงใคร โอะลืมไป
เออมือระวังนะ คนที่ชื่อตัว H นำหน้า HNG อ่ะข้างหลังข้างหน้าข้างหลังมาคนหนึ่งตรงเขา เมื่อกี้เห็นย่องย่องอยู่ระวังด้วย
ในน้ำสองลงน้ำสอง
เกิดแล้วเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ไปไหน
ตดน้ำไปแล้ว
9-1เหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยลุงเห็นไอ้เล่นเหรอเนี่ย ตัวนี้ ผัดเกาก็แม่บอกว่าผัดเกาเท่าไหร่ไหม
อ่า พิมพ์แซวดิป๊า ไอ้แบงค์เนี่ยไอ้แบงค์ไง ไอ้แบงค์ไงป๊าไอ้แบงค์ยิงป๊าไง
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>